เออดี คอไม่แดงเลยอ่ะ ปอดก็โล่งนะคอก็ไม่ได้แดงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ยาตามอาการไปแล้วกันดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะไข้วันนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อะไรนะครับ
มียาพารากินไหม ยามี
ถือไว้นะถือไว้ไปนะลองนี้นะ เอามาเลยมา
ตัดผม
เป็นไร
ผมสั้นเหรอ ไม่ได้มันไม่สั้นแต่ผมตัด
เจอไม้ที่ปากลูกเยอะ
นี่หลายบินมาเลยครับ เราบินเจ้าได้ ตรงไหน
นึกถึงสมเด็จย่า กับตำรวจน้ำไทยเนื่องในวันครบรอบ 120 ปี สมเด็จย่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบให้ กองบังคับการตำรวจน้ำ และ กองบังคับการ 9 โดยพันตำรวจเอกจตุรวิทย์ผู้กำกับการได้มอบหมายสั่งการให้ สถานีตำรวจน้ำสตูล จัดกิจกรรม มาเพื่อตรวจรับการรักษาโรคเบื้องต้นพร้อมทั้งจ่ายยาและมอบยาสามัญประจำบ้านให้กับ ประชาชนใน เกาะลิเป๊ะ และบริเวณเกาะใกล้เคียง รวมทั้ง ตัดผมให้กับเด็กนักเรียน บ้านเกาะอดังทั้งหมด ประมาณ 40 หัว และได้นำยาสามัญประจำบ้านไปแจกตามหมู่บ้าน หมู่ที่ 7 ตำบลเกาะสาหร่าย เพื่อประกอบกิจกรรม จิตอาสาโดยนำแพทย์ จาก และบุคลากรจากโรงพยาบาลสตูล มาเพื่อตรวจรับการรักษาโรคเบื้องต้นพร้อมทั้งจ่ายยาและมอบยาสามัญประจำบ้านให้กับ ประชาชนใน เกาะลิเป๊ะ